อประชาสัมพันธ์งานบุญนะครับ งานบุญนะครับนี่ครับ อย่างที่เคยเล่าให้ฟังนะครับ งานบุญนี้นะครับก็คือเป็นเจ้าภาพร่วมทำบุญผ้าป่าสามัคคีนะครับ สมทบทุนสร้างศาลาการเปรียญเพื่อเป็นศาสนสถานบำเพ็ญทานบารมีรักษาศีลเจริญภาวนานะครับ ที่บ้านนาโพนะครับตำบลกุดกุง อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธรนะครับ ซึ่งจะมีการทอดผ้าป่าในวันที่ 29 ถึง 30 มีนาคม 2568 หรือสิ้นเดือนนี้นะครับทำไมผมถึงเอางานบุญนี้มา ประชาสัมพันธ์ร่วมทำบุญครับ เพราะว่าที่เนี่ยครับที่ งานนี้นะครับ ที่สำนักสงฆ์วัดป่าบุพารามเนี่ยนะครับ ที่ตำบลกุดกุงอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรเนี่ย ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่บ้านเกิดของท่านหลวงพ่อสมานสิริปัญโยครับ ซึ่ง ท่านเมตตาลงพื้นที่ ไปดูครับว่าสำนักสงฆ์วัดป่าบุพารามที่กำลังจะก่อสร้างขึ้นเนี้ยมีสถานที่อย่างไรนะครับ ดีไหมนะครับ เมื่อท่านได้ไปสำรวจดูนะครับ ท่านบอกว่าพื้นที่นี้ดีมากนะครับ แล้วก็จะมี การพัฒนาดีในอนาคตนะครับ เป็นที่พึ่งพิงของ พุทธศาสนิกชนนะครับ ท่านก็ได้ มอบปัจจัยนะครับ ตั้งต้นผ้าป่า 100,000 บาท นะครับ เอาไว้แล้วนะครับ ท่านหลวงพ่อสมานได้ตั้งต้นผ้าป่าไว้ให้แล้ว 100,000 บาทนะครับ ผมก็เลย ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ร่วมบอกบุญนะครับ ว่าให้ใครที่อยากร่วมบุญเป็นเจ้าภาพในการสร้างศาลาการเปรียญที่สำนักสงฆ์วัดป่าบุพาราม บ้านกุดกุงอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรครั้งนี้ด้วยกันนะครับ เป็นการร่วมทำบุญกับท่านหลวงพ่อด้วยนะครับ ในการสร้างศาลาการเปรียญครั้งนี้ก็นับว่าเป็นบุญใหญ่เหมือนกันครับ ก็เลยเอา บุญนี้นะครับมาประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับ